สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยายจ่อยก็เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะคะ กับของเล่นของยายจ่อยเนาะ ทำชั้นวางต้นไม้เหมือนเดิมนะคะนี่เลย ยายจ่อยก็ไปได้ไม้นะคะไม้เนาะหนาแล้วหนักมากนะคะนี่อันนี้ คือไม้อย่างดีเลยอะเนาะยายจ่อยก็จะเอามาทำชั้นนะคะทำชั้นแล้วก็ จะประมาณนี้นะคะ ติดข้างฝาอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วเราจะทำยังไงกันเดี๋ยวเรามาตามต่อกันเลยนะคะนี่เป็นวิธีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะ อ่าเขามีบอกวิธีนะคะวิธีติดนะคะนี่เขาก็จะมีบอกใช่ไหมเราก็ทำตามนี้นะคะนี่เลย <laughs> เอากับยายจ่อยเอากับยายจ่อยนะ เดี๋ยวขั้นแรกเลยเราต้องแกะกระดาษออกก่อนนะ แกะกระดาษแกะแกะเออแกะไม่ใช่แกะกระดาษแกะถุงพลาสติกออก นี่นี่เลย ประมาณนี้ เยี่ยมนะคะแล้วเขาก็จะมีบอกนะตรงนี้ช่วงนี้เพื่อที่ว่าจะให้ทานน้ำหนักเนาะทานน้ำหนักของ ของที่เราจะวางใช่ไหมซึ่งยายจ่อยก็จะวางกระถางต้นไม้ของยายจ่อยนะคะเพราะว่าช่วง ใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะใกล้หน้าหนาวแล้วเราก็จะต้อง อ หาสถานที่นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว สามแฉกเนาะเราก็จะมาติด ติดลักษณะนี้ใช่ไหมคะนี่ติดขาเขาเนาะลักษณะแบบนี้นะคะเราก็เอาไปติดฝาผนังตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ยิงเข้าฝาผนังเนาะเดี๋ยวเรามา ทำกันเลยนะคะจัดการกันเลยเนาะกับ ของเล่นของยายจ่อย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ยายจ่อยก็ทำการใส่ขาให้มันเรียบร้อยแล้วเนาะนี่นะคะ ใส่ขาก็ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะทำการติดนะคะติดแบบนี้เนาะ ติด ติดชั้นแบบนี้นะคะก็คือเป็นชั้นวางของวางต้นไม้ใช่ไหม เดี๋ยวยายจ่อยจะทำการติดนะคะ <laughs> ใส่ขาแล้วใส่ขาด้วยวิธีของยายจ่อยนะ เรียบร้อยนะคะใส่ขาเรียบร้อยเนาะเราก็จะมาทำการนะ ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือสว่าน อุปกรณ์เพียบเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะมาชมกันต่อนะคะว่าการที่เราจะติดนะคะติดตัวนี้เนาะ ติดตัวนี้นะคะนี่ติดแบบนี้เนาะนี่ เป็นชั้นวางของนะคะชั้นวางต้นไม้ของยายจ่อยแหละเพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วเนาะเราก็ต้องเตรียมหาที่ให้เขาแหละลูกๆของยายจ่อยนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาตามติดกันต่อนะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ และแล้วชั้นวางต้นไม้ของยายจ่อยก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะไอเดียของยายจ่อยนะคะ ซึ่ง <laughs> ชั้นวางต้นไม้ในชั้นแรกนะชั้นแรกยายจ่อยก็จะทำไว้ประมาณนี้นะคะเนาะห้องนี้เป็นห้องรัชนนท์นะคะ ห้องน้องรัชนนท์เนาะยายจ่อยก็ทำไว้นะคะทำไว้เนาะนี่ชั้นที่สองนะคะ ถ้าเป็นมุมนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่ำลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้องนี้ยายจ่อยก็ต้องเตรียมนะคะ เตรียมเอาต้นไม้เอาอะไรมาไว้ในนี้เนาะนี่เลยก็ทำที่ไว้ให้เขาประมาณนี้นะคะ แล้วตรงมุมนี้นะยายจ่อยก็คิดว่ายายจ่อยจะหาสามเหลี่ยมเนาะตัว ที่เป็นชั้นชั้นสามเหลี่ยมเนาะเอามาวางไว้แล้วก็วางต้นไม้ดอกไม้ของยายจ่อยก็เป็นไอเดียอีกแล้วแหละค่ะนะคะ เป็นความคิดของยายจ่อยอีกเช่นเคยนะคะเนาะพี่น้องค่ะเนาะไอเดียของยายจ่อยแบบนี้นะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดอาจชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยเนาะแล้วก็ยายจ่อยขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะที่มาให้กำลังแรงใจยายจ่อยสม่ำเสมอเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณจากใจเนาะ คลิปนี้ยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ